สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบมากับเกม Red Finger นะ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบผมจะอัดสดเลยนะครับ ไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นนั้นๆเราต้องรีบทำเวลาเนาะ เป็นเกมผีอินดี้นะครับ เหมือนเราต้องไปทำงานที่ไซต์ก่อสร้างเอ่อแห่งหนึ่งนะครับ เป็นแบบว่าเป็นแบบ เออนั่นแหละครับ นี่ก็ เออลิฟต์ค่อนข้างลิฟต์มีปัญหานิดนึงนะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย กดไง เราต้องกดค้างนะครับ เพื่อใช้ elevator นะครับ ผมชื่อไม้นะครับ เป็นหนูไม้ เผื่อเป็นคนยังไม่รู้จักนะครับว่า ผมทำเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมชื่อว่าไม้แล้วก็ ตัวละครผมที่กระดุกกระดิกเนี่ยเนี่ยชื่อว่าหนูเป็นหนูไม้ <laughs> ที่พูดหลายรอบทำไมเนี่ยนั่นแหละทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ พี เอ็ม พี Indie ในนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ แล้วก็ พูดคุยชิวๆนะครับ หลายอย่าง เชื่ออะไรวะเนี่ย อ่า เรียกผมว่าไม้ก็ได้ครับ สัตว์กูกดแล้วไอ้เหี้ย มึงให้ด่าตั้งแต่ต้นคลิปเลยเหรอ หรือว่าอะไรเนี่ย ฮัลโหล อ๋อโอเค กดต่อ เมื่อกี้กดไม่ติด เหมือนว่าที่นี่จะต้องลงไป เอ้ย กูกดค้างแล้วนะ Hold the elevator คือกู กดค้างหลายรอบแล้ว กูจะเป็นเกาแล้ว กูแขนกูจะหักแล้วนี่เวน ส่วนนิสัยผมในการแคสเกมก็ไปดูกันตอนแคสเลยนะครับ ตอนนี้กูกดไม่ติดว่ะ กูจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงอีเวน กดกดหลายรอบแล้วนะ อ๋อ เราต้องล้างมือเหรอ อ๋อ มือเราแดง อ๋อ เราต้องล้างมือก่อนถึงจะกดได้ อ๋อ เชี่ย รับว่ะ คือเมื่อกี้เราที่เราพอที่ผมด่าไปเมื่อกี้แล้วมันกดไม่ได้ ผมพยายามกดแล้วคือ เราต้องล้างมือครับ มือเราแข็ง เนี่ยต้องล้างมือ มือมันแข็งไปหมด โอเค เฮ้ยอะไรอะ puzzle แม่เจ้า H สอง C สอง C เก้าสองเจ็ดแปดหนึ่ง สี่ เก้าเก้าสอง เจ็ดแปด G หนึ่งอ๋อ อ๋อเราต้องกดตามนี้อ่ะ G หนึ่งตรงเลขนี้ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ดสอง ตุ๊ตุ๊ตุ๊ แล้วไง แล้วไงแชทเปิดประตูให้เขาเข้าไปดิเวน เคีย เดี๋ยว หรือว่าเราลงไปอีก ต้องลงไปลึกกว่านี้เหรอ โอ้แปลกดี ไปนะครับลงสู่ห้วงลึกอเวจี เสียงผมได้ยินชัดปะเนี่ยบางทีเสียงเกมชอบดัง เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ่ะ อ่ะเรียบร้อยกูโดนแดก อ๋อเมื่อกี้ถูกแล้วแต่เมื่อกี้มือเราแฮะมือเรา ชอบลืมตลอดเวลาเลยเวนยอน มือใครมันจะแข็งจะกดไม่ได้กูมือกูกูมือแข็งใช่ไหมกูก็แบบ ไอ้เหี้ย ก็จับเลยไหมอีเวน สมมติว่าผมมือแข็งนะผมก็แบบเอาตัวแทะแนบเลยปุ่มอย่างใหญ่เท่าทำไมกูต้องเอานิ้วกดด้วยวะ ไปอีเวนไปมือกูแข็งนะเว้ย โอ้ย ปุ่มยังใหญ่กูเอาซับโครกไม่ดีไหล ไหลกดไปดีทำไมกูต้องแบบนั่งล้างมือด้วยวะ มือเป็นเกาเหรอวะ <laughs> ไม่ใช่มือมือเป็นแบบ โรคเป็นโรคอะไร ไม่มีเซนเลยนะฮะ แต่ว่าแน่นอนมันเป็นเกมผีอย่าไปคิดอะไรเยอะนะฮะ อ่ะมือกูแข็งแล้วควย คือมันแปลกเว้ย กูเลยไม่ชิน ใครบ้านไหนเขามือแข็งแล้วคือแบบ โอ๊ยกดปุ่มไม่ได้แล้ว โอ๊ยกดออกจากลิฟต์ไม่ได้ ต้องหาน้ำมาล้าง อันต่อไปนะครับ มันจะขึ้นดิ ไม่ขึ้นมาวะ เอ่อ เอ็ม หก นะ เอามือมึงวางบังไว้หมดเลย สี่ กด เซเว่น สี่ สาม สี่สามศูนย์เก้าสองหนึ่ง ศูนย์นี่นะวะ เก้า หนึ่ง สอง โอเค ไปกัน ลงต่อไปเรื่อยๆ แชท กูล้างมือก่อนเลย ตัวเฮียน่ามี ดูเป็นเฮียอะไร กูมาทำงาน นานมาแล้ว เอามารอบเดียวด้วยนะ ล้างมือนะครับ แบคทีเรียติดมืออี ยุบยับไปหมดเลยอ่ะ ขยับนิ้วไม่ได้เลยอ่ะ สับออย เลิกสับออยที่พระเอก มาช่วยเลิกสับออย ไปต่อ นี่คืออะไรเนี่ย สี่เก้านะครับ สี่เก้า โอเค เจ็ดสามศูนย์หนึ่งห้าสองหนึ่งหกห้า เจ็ดสามศูนย์หนึ่งหก เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า โอเค ไป คุณต้องคอมเมนต์เซนเยอะกว่านี้ละ เกม horror มัน มีไม่ชอบมีใครมีแบบแบบนี้ละ มันถึงทำให้เกม horror สนุก เรามาร้องเพลงกันดีกว่า Can I gonna wish เฮ้ย I love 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 เติมเติมสินตอบ Coming up cool Gotta got got cool say goodbye Why am I not gonna survive Why ร้องไม่เป็นเลยท่อนเนี้ย ก็นอนที่มันลีนะไม่รู้จะใส่ And they know that not believe what I'm thinking my side ยี่สิบวินาทีเหรอ ยี่สิบ เกมนี้ไม่แค่คุณแค่มีเมาส์นะฮะก็เล่นได้แล้วดีจริง ผมมองไม่เห็นเลยว่ามันตัวอะไร ไปยี่สิบวินาทีแชท อะไรอ่ะ กูเดินกลับมาละ อ๋อขึ้น อ้าว แล้วใครที่ไหนมันจะไปทันวะ ถามจริง ฮัลโหลมาก ใครที่ไหนมันจะไปกดทันวะ วันนี้เรามันวิ่งได้ไหมเกมปัญญาอ่อนเนี่ย We need to hurry Jesse เมื่อกี้มือผมแดงนะครับ แต่ว่ารอบนี้ไม่แดง งงมากเลย ต้องตายก่อนหนึ่งรอบแล้ว ต้องรีบขึ้นกลับไป ตอนนี้เราทำภารกิจลุล่วงแล้ว หาลูกหาเมีย งานนี้มันช่างเสี่ยงตายจริงๆ ล้างมือก่อน ผมมืออ่อนไม่อ่อนแรงครับ ต้องการน้ำ น้ำมาแบบผ่านมือมันจะทำให้แบบ มีกำลังมากขึ้น I love ชิลมากเลยเกมเนี้ย ไม่มีอะไรเลย นอกจากไอ้หุ่นที่ต้องมาปิดไฟนะ I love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  รีบกดดีกว่าเดี๋ยวขึ้นมา I love I love I love ก็ไม่ได้ลึกเหมือนที่คิดตอนแรกมันจะแบบหมื่นเมตรอะไรเงี้ยเหมือน Iron Lung อะไรเงี้ยไม่ใช่เกมนี้ก็แบบเฉยๆธรรมดากูว่าแล้วไม่มีใคร cast แต่ผม cast ให้ทุกคนดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม TikTok ให้ครบ หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็ทั้งใน YouTube ด้วยนะครับ ก็มี YouTube นะครับ ก็มีเหมือนกันนั้นอย่าลืมมาช่วยกันติดตามนะครับทุกคน I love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  อู้วันแรกเหรอ ตายหาพอดี See you tomorrow. Oh no, you quit. How could this happen? เออ เกมใช้ได้นะครับ กราฟิกแบบน่ากลัวใช้ได้ แต่ก็